รีวิวแมงกะพวยหัวกระสุนแมงกะพรุนหัวกระสวยแมงกะสุนหัวกะพรุนฮะเฮ้ย
แมงกะพรุนหัวกระสุนโอ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าคลิปนี้จะรีวิวตามจริงคือ no เรื่องของเรื่องคือดู
สปอต
TikTok เยอะเกินแล้วสุดท้ายก็แพ้เสียงในหัวยอมจ่ายเงิน600เพื่อสนอง
หัว
need ได้ลองกิน โหยังไม่ได้เคี้ยวเลย <laughs> ยกนิ้วโป้งแล้ว
ยกนิ้วละกรอบมาก น้ำจิ้มโคตรแซ่บ อร่อย
โอ้โห ถ้าโยยาจะเคลมขนาดนี้ก็ได้เวลาที่อีแม่ต้องลองบ้างแล้วเว้ย
แล้ว
เสียง เสียงกรุบ
<laughs> ก็อร่อย แต่ว่า ครั้งเดียวพอ
อ่า
กินให้รู้ทุกคน คือถ้าใครยังไม่ลองก็ลองให้รู้ แล้วก็กลับไปกินแมงกะพรุนน้ำมันงาชุดละ40
เออ
บาทเหมือนเดิม มันไม่ได้อร่อยเท่าราคามันขนาดนั้น 10 คะแนนให้ 6.5 แพง